นิทานก้อมเรื่อง หลวงตากับงูเห่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหลวงตาผู้หนึ่ง อยู่ที่วัดท้ายบ้าน เป็นพระเฒ่าที่ใจดีมีเมตตา สัตว์หมู่ใดมาใกล้เพิ่นก็บอกเคยไล่สายอยู่มามื้อหนึ่ง หลวงตาออกบิณฑบาต มื้อนั้นเดินผ่านป่าเตี้ยๆข้างทุ่งนา พอเดินไปได้บ่ทันไกล หลวงตาก็ได้ยินเสียง ฟอฟออยู่ใต้พุ่มไม้ พอเหลียวไปเบิ่ง ก็เห็นงูเห่าตัวหนึ่ง ถือตาข่ายดักปลาเกี่ยวติดอยู่ ดิ้นจนเหนื่อยก็ยังออกบ่อได้ งูเห่าร้องว่า โอ้ยหลวงตา ช่วยข่อยแนะ ข่อยเจ็บหลายเด้อ หลวงตาเมตตา ก็เลยเอาไม้มาเขี่ยตาข่ายออก ช่วยงูออกมาจนได้ งูเห่าพอหลุดแล้ว ก็แลบลิ้นใส่หลวงตาแล้วว่า ขอบใจหลายแต่ข่อยหิว ข่อยขอกัดเจ้าแน่ หลวงตาตกใจถามว่า อ้าว ข่อยเพิ่งช่วยเจ้ามาเดี๋ยวนี้เอง เจ้ายังสังข่อยอีกติ งูเห่าบ่ฟังบอกว่า ธรรมชาติของงูคือกัด ธรรมชาติของมนุษย์คือโง่ ข่อยแค่อยู่ตามนิสัยข่อย หลวงตาหัวเราะน้อยๆแล้วว่า ถ้าแม่นจังสั้น เฮามาลองถามผู้รู้ก่อน ว่าเจ้าเฮ็ดถูกบ่ถ้าเขาว่าถูก ข่อยก็ยอมให้เจ้ากัด งูเห่าตกลง และทั้งสองก็พากันไปถาม ควายเฒ่าที่อยู่ใกล้แกละ ควายเฒ่าฟังเรื่องแล้วว่า ข่อยเคยช่วยคนไถนา กินหญ้าโบหลาย ก็ยังถือเขาขายให้โรงฆ่าสัตว์อยู่ดี งูสิกัดหลวงตาข่อยว่ากระโบกผิดดอก งูยิ้มหลวงตานิ่งแล้วว่า งั้นไปถามอีกผู้หนึ่งแน่เด้อ คราวนี้ไปเจอกระต่ายขาว กระต่ายฟังแล้วว่า โอ้ยข่อยบูฮูเรื่อง ข่อยบอกเข้าใจจังไดหลอกงู อธิบายให้ข่อยเห็นภาพแน่ หลวงตายิ้ม แล้วให้กระต่ายเบิ่งตะข่าย แล้วว่า เจ้างูเข้าไปติดในตะข่ายอีกเทื่อ ให้กระต่ายเห็นแน่ว่าเจ้าติดจังใด งูกะโง่ตามชื่อมุดเข้าไปอีก จนติดตะข่ายอีกรอบ กระต่ายหัวเราะแล้วว่า โอ้ย เจ้าคือสิสมชื่อจริงๆงูเง่า คราวนี้หลวงตา บ่ต้องช่วยมันแล้วละ ปล่อยมันไว้จากมือกะฮูเองล่ะ หลวงตาหัวเราะเบาๆ เดินจากไปพร้อมกระต่าย ทิ้งให้งูเห่าดิ้นอยู่ในตะข่ายคือเก่า ข้อคิดของนิทานเรื่องนี้ คนดีบอกควรเสียสละจนโง่ และสัตว์ร้ายก็คือสัตว์ร้าย อย่าคาดหวังความเมตตาจากผู้บ่มีใจ